สวัสดีครับอยู่กับช่อง JPS เล่าเรื่องนะครับ วันนี้จะมาต่อจากหัวข้อที่แล้วนะครับ ใครยังไม่ได้รับชมสามารถชมคลิปนี้จบ แล้วก็สามารถย้อนรับชมได้นะครับ ก็คือใครแบ่งชนชั้นนั่นเอง ใครเป็นคนกำหนดชนชั้นอะไรประมาณนี้ส่วนในหน้านี้นะครับ ในหัวข้อนี้จะมาพูดถึงเซ็กและเพศนะครับ หน้าที่ตามธรรมชาติของผู้หญิงคือการให้กำเนิดเด็ก หรือการรักร่วมเพศเป็นเรื่องผิดธรรมชาตินั้น มีความสมเหตุสมผลน้อยมากตามผู้เขียนเนาะกฎหมายบรรทัดฐานสิทธิอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กฎเกณฑ์ส่วนใหญ่เนี่ยใช้นิยามความเป็นมนุษย์และความเป็นผู้หญิงเนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงจินตนาการของมนุษย์มากกว่าความเป็นจริงทางชีววิทยาครับในทางชีววิทยามนุษย์แบ่งได้เป็นชายหญิงโฮโมเซเปียนชายมีโครโมโซม X 1 แท่งแล้วก็ Y 1 แท่งส่วนผู้หญิงมีโครโมโซม X 2 แท่งแต่ชายและหญิงอะไรประมาณนี้ครับโอเคไหมแบ่งแยกกันเป็นคำเรียกแบบจำประเภทจำแนกประเภททางสังคมแบบนี้ครับ แม้ว่ากรณีส่วนใหญ่ในสังคมมนุษย์หมู่มากแล้วหากกล่าวว่าผู้ชายเนี่ยก็คือเพศชายและผู้หญิงก็คือเพศหญิงแต่คำศัพท์ทางสังคมเหล่านี้ยังนำมาซึ่งในความหมายที่มีความเชื่อแล้วก็ความรู้สึกที่มีอิทธิพลต่อวิธีคิดแล้วก็พฤติกรรมด้วยครับซึ่งมีความสัมพันธ์เพียงเล็กน้อยเท่านั้นถ้ามันจะมีอยู่บ้างนะกับผู้ชายเนี่ยไม่ได้หมายถึงเซเปียนที่มีคุณสมบัติจำเพาะเช่นมีโครโมโซม XY ลูกอัณฑะและฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนปริมาณมากแต่กลับหมายถึงคนที่อยู่ในกลุ่มพิเศษตามระเบียบแผนในจินตนาการของมนุษย์สังคมในความคิดต่างๆที่เชื่อกันโดยทั่วไปในวัฒนธรรมว่าความเป็นชายเนี่ยกำหนดบทบาทให้พวกเขามีลักษณะแบบชายชาตรี หรือมีภารกิจเฉพาะอะไรประมาณนี้ครับเช่นมีส่วนร่วมทางการเมืองมีสิทธิเฉพาะมีสิทธิ์เลือกตั้งกันมีสิทธิ์ออกเสียงการเลือกตั้งอะไรแบบนี้ครับและมีภาระหน้าที่เฉพาะเช่นหน้าที่ทางทหารในทำนองเดียวกันกลับกลายเป็นว่าผู้หญิงเนี่ยไม่ได้หมายถึงเซเปียนที่มีโครโมโซม X 2 แท่งแล้วก็มีมดลูกแล้วก็มีฮอร์โมนเอสโตรเจนปริมาณมากแต่มันดันหมายถึงสมาชิกที่มีเพศหญิงในระเบียบแบบแผนในจินตนาการของมนุษย์อย่าง EP ที่แล้วนะความคิดต่างๆที่เชื่อกันโดยทั่วไปสังคมมอบบทบาทให้ผู้หญิงที่มีความพิเศษให้กับพวกเธอเช่นเลี้ยงดูเด็กๆสิได้รับความชอบธรรมการปกป้องจากความได้รับการปกป้องจากความรุนแรงอะไรแบบเนี้ยแล้วก็หน้าที่รับผิดชอบก็คือพูดง่ายๆเชื่อฟังสามีนั่นเองซึ่งล้วนแล้วเป็นเรื่องเฉพาะตัวดังนั้นสิ่งที่นิยามบทบาทสิทธิหน้าที่ของชายหญิงเนี่ยจึงไม่ใช่ลักษณะทางชีววิทยาแต่เป็นความคิดที่เชื่อกันโดยทั่วไปนะครับความหมายของความเป็นลูกผู้ชายและความเป็นลูกผู้หญิงเนี่ยจึงแตกต่างกันเป็นอย่างมากในแต่ละสังคมเพื่อให้สับสนน้อยลงนะครับพวกนักวิชาการจึงแยกแยะความแตกต่างระหว่างเพศซึ่งเป็นลักษณะทางชีววิทยาออกจากเพศที่เป็นการแบ่งทางวัฒนธรรม เพศทางชีววิทยาที่แบ่งชายและหญิงและคุณสมบัติต่างๆประจำตัวที่ใช้แบ่งเนี้ยถือเป็นวัตถุวิสัยที่คงที่ตลอดประวัติศาสตร์แต่ละเพศทางวัฒนธรรมใช้แบ่ง